สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับแนนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแนนก็จะมาแนะนำนะคะ สวนอัศจรรย์สีสันแห่งดาวอังคารหรือ Amazing Mars Garden นะคะ ซึ่งสวนนี้นะคะ ก็จัดขึ้นโดยสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชนหรือว่า GISTDA นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้มาจัดทำนิทรรศการสวยๆแบบนี้นะคะ ไว้ในอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ ติ๊กนะคะ จุดนี้คือ Road to Mars เส้นทางสู่ดาวอังคารค่ะ จุดนี้นะคะก็จะจำลองแปลงปลูกผักบนดาวอังคาร จะมีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ
มะเขือเทศ มันฝรั่ง
และยังมีผักอื่นๆ อีกมากมาย รวม สิบสอง ชนิด ที่นักวิทยาศาสตร์ได้คิดค้นว่าสามารถนำไปปลูกบนดาวอังคารได้ จะมีอะไรเชิญน้องๆมาชมและเรียนรู้ที่สวนอัศจรรย์สีสันแห่งดาวอังคารนี้ได้เลยค่ะ
ครับแล้วก็นี่จะเป็นโซนชั้นหนึ่งของสวนอัศจรรย์สีสันแห่งดาวอังคารนะครับ ชื่อว่า Earth for Life นะครับ เป็นการจำลองห้องทดลองบนดาวอังคารนะครับ เพื่อหาคำตอบว่ามนุษย์เนี่ยจะสามารถอาศัยอยู่บนดาวอังคารได้หรือเปล่านะครับในนี้นะครับก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับระบบสุริยะความแตกต่างระหว่างโลกกับดาวอังคาร แล้วก็ลักษณะภูมิประเทศของดาวอังคารนะครับ นิทรรศการด้านนี้นะครับก็จะเป็นนิทรรศการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างโลกกับดาวอังคารนะครับ ว่ามีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะห่างจากดวงอาทิตย์นะครับ โลกเนี่ยมีความใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าดาวอังคารนะครับ การหมุนรอบตัวเองนะครับ โลกจะหมุนอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเก้าสาม ชั่วโมงครับ ส่วนดาวอังคารจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสามเจ็ด ชั่วโมงครับ ฤดูกาลนะครับ ฤดูกาลของ โลกกับดาวอังคารนะครับก็โลกของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า วัน แล้วก็ส่วนดาวอังคารเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด หกร้อยแปดสิบเจ็ด วันนะครับ ส่วนเรื่องน้ำหนักครับ ถ้าสมมติเราเนี่ยน้ำหนัก หนึ่งร้อย กิโลกรัมอยู่บนโลกนะครับ เราจะไปอยู่บนดาวอังคารน้ำหนักเราจะเหลือเพียงแค่ สามสิบแปด กิโลกรัมเองครับ ถ้าใครอยากผอมก็ไปดาวอังคาร หากน้องๆคนไหนสนใจอยากเรียนรู้ครับ สามารถเข้ามาได้ที่สวนอัศจรรย์สีสันแห่งดาวอังคารแห่งนี้ได้เลยนะครับ
และเราก็จะพาทุกคนนะคะไปดูนิทรรศการชั้นสองกันนะคะ ไปกันเลย และนิทรรศการแห่งนี้นะคะ นิทรรศการชั้นที่สองนะคะ ชื่อว่านิทรรศการ Life on Mars นะคะ ก็เป็นชีวิตบนดาวอังคารนั่นเอง และในนิทรรศการแห่งนี้นะคะ ก็มีเกมให้น้องๆเล่นค่ะ เป็นการปรับเปลี่ยนนะคะ ดาวอังคารให้กลายเป็นโลก วิธีการเล่นนะคะน้องๆ ให้น้องๆเนี่ยจำลองว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักวางผังเมืองค่ะ และก็นำเจ้าแม่เหล็กหกเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ไปติดตามผังเมืองที่เขาวางแผนไว้นะคะ แล้วเราจะมาดูกันค่ะว่า เมืองที่น้องๆวางแผนนั้นจะสามารถอยู่อาศัยได้จริงหรือเปล่านะคะ มาเล่นกับพี่แนนเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูนะคะการปรับเปลี่ยนดาวอังคารให้กลายเป็นโลกนะคะ โดยใช้เวลาทั้งหมดนะคะ หนึ่งพัน ปีนั่นเองค่ะทุกคนคะ โดยที่ สิบ ปีแรกนะคะ เราก็จะเป็นยุคของการก่อสร้างค่ะ นะคะ มาดู step ที่สองกันเลยนะคะทุกคน step ที่สองก็คือ หนึ่งร้อย ปีเนี่ยเราจะสร้างชั้นบรรยากาศค่ะทุกคน มาดู step ที่สามกันค่ะ step ที่สามคือ ห้าร้อย ปีเลยนะคะทุกคน เราจะสร้างฝนนะคะ แล้วก็ Habitable นะคะ โซนนั่นเองนะคะ มาดู step สุดท้ายกันนะคะ step ที่สี่นะคะ หนึ่งพัน ปีค่ะทุกคน เราจะสามารถมีชีวิตอยู่บนดาวอังคารได้นั่นเอง และทุกคนคะนี่ก็คือยาน InSight จำลองนะคะ ซึ่งก็เป็นขนาดจิ๋วเลยนะคะ ที่เรานำมาตั้งโชว์ที่นิทรรศการแห่งนี้นะคะ ซึ่ง เจ้ายาน InSight นี้นะคะ ก็ถูกออกแบบมาเพื่อการศึกษาโครงสร้างในส่วนลึกของดาวอังคารโดยเฉพาะเลยค่ะ โดยยาน InSight ได้ถูกส่งขึ้นไปสู่อวกาศครั้งแรกนะคะ เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมในคริสตศักราช สองพันสิบแปด นะคะ และท่องโลกอวกาศนะคะ เป็นเวลา เจ็ด เดือนเลยนะคะ กว่าจะได้ลงจอดที่ดาวอังคารนะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ยาน InSight เนี่ยจะทำการสำรวจธรณีวิทยาของดาวอังคารโดยมีเครื่องมือต่างๆนะคะ ทุกคนจะเจาะลึกลงไปบนดาวอังคารเนี่ยลึกถึง ห้า เมตรด้วยกันนะคะ เพื่อศึกษาอุณหภูมิใต้ผิวของดาวอังคารนับเป็นครั้งแรกที่จะมีการเจาะดาวอังคารลึกขนาดนี้ค่ะทุกคน
นอกจากเนื้อหาความรู้ในห้องเรียนนะครับ จากบอร์ดต่างๆ หรือว่าวิดีโอต่างๆเนี่ยเรายังมีเครื่องเล่นเกมครับเพื่อสร้างความเพลิดเพลินความสนุกนะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจที่ดีให้กับน้องๆเยาวชนเด็กๆนะครับ ที่เข้ามาเรียนรู้ในที่แห่งนี้นะครับ
วันนี้นะคะพวกเราทั้งสามคนนะคะแนนค่ะ
แม็กครับ
ติ๊กกี้
พวกเราทั้งสามคนนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ GISTDA นะคะที่ทำให้เรามีนิทรรศการดีๆแบบนี้ นิทรรศการของเราชื่อว่า Amazing Mars Garden สวนอัศจรรย์สีสันแห่งดาวอังคารนะคะ
Amazing Garden.
ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะ หรือท่านใดที่มีความสนใจที่จะเรียนรู้นะคะ ทั้งนิทรรศการของทั้งหมดของนิทรรศการของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Road to Mars Earth for Life หรือจะเป็น Life on Mars นั่นเองนะคะ ก็เป็นนิทรรศการดีๆ ที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้ามาเรียนรู้ได้ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะ เปิดเวลา แปดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นเลยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเข้ามาเรียนรู้นะคะ และวันนี้นะคะพวกเราทั้งสามคนนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ